จุดเด่นนี่ครับ ตรงนี้ครับนี่ให้กล้องมาทั้งหมด สาม เลนครับ เป็นเลนที่ทำกับบริษัทไซบริษัทเลนชื่อดังระดับโลกครับ vivo X หกสิบ Pro ตัวนี้ครับ เล่นเกมได้ดีมากๆเลยครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ครับหูฟังที่เขาแถมมาให้เราเนี่ยครับ บอกเลยว่าใช้งานได้ดีพอสมควรนะก่อนจะไปแกะกล่องกันครับ ยังไงก็ช่วยฝากกด Subscribe ให้ช่องเรือเล็กโปรดักชั่นของเราด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำงานกันต่อไปครับ รบกวนด้วยนะครับ สวัสดีครับ รายการ The UNBOX แกะกล่องแกะกล่องดี แกะกล่องโดนกับผมนายจอห์นวากเจ้าเก่าเจ้าเดิม กลับมาเจอเพื่อนชาวเรือเล็กกันอีกแล้วครับ นี่อย่างที่เห็นในมือผมตอนนี้ครับชาวแวผมมีมือถือตัวใหม่ครับจากแบรนด์ vivo ครับมาแกะกล่องเพื่อ test การเล่นเกมกันอีกแล้วครับ กับตัวนี้ครับ vivo X หกสิบ Pro ห้าจี ครับนี่ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาลองทดลองหน่อยว่ามันจะเล่นเกมได้ดีขนาดไหนครับ แต่เท่าที่อ่านสเปคที่เขาปล่อยมาแล้วครับ ผมรับรองได้ว่าเจ้าตัวนี้ต้องเล่นเกมได้ลื่นและเร็วแน่นอนครับอ่ะงั้นไม่ต้องแกะกล่อง test กันแล้วในเมื่อเขาการันตีแล้วจะบ้าเหรอต้องแกะสิจะได้รู้ว่ามันลื่นจริงหรือเปล่าครับเราดูราคาของตัวเจ้า vivo X หกสิบ Pro ห้าจี หน่อยดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับนี่เป็นราคามือถือเรือธงที่ราคาค่อนข้างจะจับต้องได้ครับมาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้จะแรงขนาดไหนและเล่นเกมลื่นขนาดไหนครับเริ่มจาก packaging ก่อนเลยครับดูพรีเมียมมากครับกับ vivo X หกสิบ Pro ครับนี่เป็นกล่องแข็งครับข้างหน้าครับมีชื่อรุ่นบอกครับแล้วก็จุดเด่นที่เขาเคลมมาครับนี่ Co-Engineer ครับ with ZEISS ครับ ZEISS คือบริษัททำเลนส์ชื่อดังระดับโลกเลยนะเขาไม่ได้มาทำเลนส์ให้กับมือถือไก่กาอาเล่ง่ายๆนะแสดงว่าตัวนี้ถ่ายรูปต้องสวยอย่างแน่นอนครับแกะกล่องกันดีกว่าครับอึ๊บอ่ะเปิดออกมาแล้วครับนี่เป็นสมาร์ทโฟน vivo ที่ตั้งอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็นี่ packaging อย่างที่บอกครับโอ้โหสวยงามหรูหราหมาเห่ามากๆครับอ่ะเปิดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งครับก็จะเจอนี่ครับบรรดาอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องครับนี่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 อย่างแรกครับเป็นเคสใสที่แถมมาให้ครับต่อมาครับตรงนี้ครับตัวเปลี่ยนซิมครับ eject SIM นั่นเองครับแล้วก็พวกคู่มือใบการันตีต่างๆครับอยู่ในนี้ครับแล้วก็อันนี้ละกันครับอันนี้น่าจะเป็นสายชาร์จครับนี่ครับเป็น ยู เอส บี Type A to ยู เอส บี Type C อยู่นะยังไม่ใช่ C to C นะต่อมาครับเป็นตัวอะแดปเตอร์ Fast Charge ครับตัวนี้ครับจะเป็น Fast Charge สองจุดศูนย์ ครับ สามสิบสาม วัตต์นั่นเองครับอ่ารองรับ Fast Charge ด้วยให้มาตัวหนึ่งครับที่เหลือครับตรงนี้ครับเป็นอะไรเอ่ยขอแกะดูก่อนมีอะไรบ้างอ่ะอย่างแรกครับนี่มีหูฟังแถมมาให้ครับเป็นหูฟังแบบ in-ear นะแล้วก็ตัวนี้เป็นแจ็ค ส มจุดห้า ข้างในก็จะมีอ่ะต่อไปครับเป็นจุกซิลิโคน จุกซิลิโคนสำรองนะให้มา สอง จุกอ่ะก็จะเป็น S กับ L สุดท้ายครับมีอีกอันนึงครับโอ้โหของแถมเยอะมากเจ้า vivo X หกสิบ Pro ตัวนี้เป็นตัว dongle ครับตัวที่ไว้แปลง Type C เป็นแจ็ค สามจุดห้า ครับแสดงว่าตัว vivo X หกสิบ Pro ตัวนี้ไม่มีพอร์ต สามจุดห้า แน่นอนครับอ่ะนี่คืออุปกรณ์ในกล่องทั้งหมดของเจ้า X หกสิบ Pro ครับเรียกว่า vivo เนี่ยแถมอุปกรณ์มาให้เยอะมากๆครับเดี๋ยวเราไปดูดีไซน์แล้วก็สเปคเครื่องของเจ้า vivo X หกสิบ Pro กันดีกว่าครับไปครับตอนนี้ผมได้แกะเจ้า vivo ออกมาในมือผมเรียบร้อยแล้วครับนี่ vivo ตัวนี้ครับเป็นดีไซน์แบบจอโค้งนะนี่จอโค้งสวยงามมากครับมีความบางและน้ำหนักไม่หนักเลยครับสามารถเล่นมือเดียวได้อย่างสบายครับมีอะไรบ้างรอบเครื่องอันนี้ครับตัวเพิ่มลดเสียงครับปุ่ม home ครับตรงนี้มีลำโพงครับซึ่งถ้าจำไม่ผิดจะเป็นลำโพงแบบเดี่ยวนะแล้วก็มีรูชาร์จ Type C ไมโครโฟนแล้วก็มีตัวถาดใส่ซิมครับฝั่งนี้ไม่มีอะไรครับตรงนี้ครับเป็นกล้องหน้าแล้วก็ตรงนี้ครับบริเวณนี้จะสามารถสแกนลายนิ้วมือได้ครับเปิดเครื่องด้วย fingerprint ได้ครับจุดเด่นนี่ครับเรามาดูด้านหลังดีกว่าครับนี่ดีไซน์วับวับแวมแวมวิบวับวิบวับมากครับตรงนี้ครับนี่ให้กล้องมาทั้งหมดสามเลนครับแล้วก็อย่างที่บอกครับเป็นเลนที่ทำกับบริษัทไซบริษัทเลนชื่อดังระดับโลกครับกล้องก็จะมีกล้องปกติครับเลนหลักเลน telephoto ครับแล้วก็เลน ultra wide ครับนี่ให้มาเท่านี้ครับโอเคครับตอนนี้ผมเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วครับเราไปดู setting กันหน่อยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ ซี พี ยู ตัวนี้ครับใช้ ซี พี ยู Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ครับซึ่งเป็นตัวแรงมากครับแล้วก็เป็นตัวท็อปของเจ้า vivo ตัวนี้เลยครับจริงๆแล้ว แปดเจ็ดศูนย์ นี่ก็จะเทียบเท่ากับ แปดหกห้า plus นะแต่อาจจะเพิ่มความเร็วขึ้นมาหน่อยครับส่วนแรมครับให้มาเป็น สิบสองบวกสาม ครับแล้วก็เป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด มีความจุอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก ครับเรียกว่าตัวนี้ครับสเปคจัดเต็มเรื่องการเล่นเกมอย่างแน่นอนครับอ่านี่ครับนอกจาก ซี พี ยู ที่แรงครับตัวหน้าจอก็ใหญ่เต็มตาเหมาะการเล่นเกมมากครับนี่เป็นหน้าจอแบบ AMOLED ขนาด หกจุดห้าหก นิ้วครับแล้วก็รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus แล้วก็ขนาดหน้าจอแบบ Full เอช ดี Plus ครับส่วน Refresh Rate ครับอัตราการตอบสนองหน้าจอครับตัวนี้ครับให้หน้าจอมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยทีเดียวครับนี่เรียกว่าเอาไปดูหนังดูซีรีส์เล่นเกมนี้เต็มตาแน่นอนครับดูครับสีดำครับดำสนิทจริงๆครับโอ้จอสีสวยมากๆครับนะส่วนเรื่องแบตเตอรี่ครับตัวนี้ครับให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์ผมคิดว่ามันน้อยเกินไปนิดครับสำหรับมือถือเรือธงราคานี้ครับแล้วก็ไม่เป็นไรครับถึงให้แบตมาน้อยครับตัวนี้ก็ยังรองรับ fast charge ครับนี่ที่ สามสิบสาม วัตต์อีกด้วยครับ ก็เรียกว่าเป็นมือถือที่สเปคค่อนข้างแรงครับนี่ครับเพราะหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยสามารถถ่ายฟีดได้เร็วมากครับ ส่วนเรื่องการเล่นเกมครับ เดี๋ยวเรามาลอง test การเล่นเกมดีกว่าครับ นี่ผมแอบไปลงเกมมาให้แล้วครับ จริงแล้วสเปคนี้ครับ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ กับแรมขนาดนี้ ผมเชื่อว่าเล่นเกมได้ทุกเกมแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูพวก feeling การจับการถือครับ ด้วยหน้าจอที่เป็นหน้าจอแบบโค้งแบบนี้เนี่ยมันจะมีผลต่อการจับถือไหมครับ แล้วก็เรื่องความร้อนของเครื่องครับ เนื่องจากเครื่องเนี่ยมีความบางมากๆครับ อาจจะส่งผลเรื่องความร้อนได้ครับ มาเดี๋ยวผมไปลอง test เกมกันหน่อยดีกว่าว่าการเล่นเกมจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ไป โอเคครับ ตอนนี้ครับผมได้เสียบสายหูฟังต่างๆ เข้ากับเครื่อง vivo X หกสิบ Pro เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็หูฟังก็ใช้หูฟังของเขาที่แถมมาให้เลยครับ เป็นหูฟังแบบ in-ear ของ vivo นะนี่ แล้วก็เสียบผ่านตัว dongle ที่เขาแถมมาให้ครับอ่ะพูดถึงเรื่องหูฟังกันหน่อยครับ ตัวหูฟังก็เป็นหูฟังแบบ in-ear นะ สีขาวสวยงามครับ แล้วก็ตัว control ครับ สามารถ control แบบปุ่มเดียวได้เลยครับ แล้วก็มีไมโครโฟนติดมาตรงนี้ เดี๋ยวเรามาลอง test เกมกันดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้จะเล่นเกมเป็นอย่างไรบ้างครับไปครับโอเคครับ พอเราเปิดเกมขึ้นมาครับ นี่อย่างแรกที่จะโชว์ขึ้นมาคือนี่ครับ ตัว Turbo Boost ของตัว vivo ครับ เป็นตัว Game Boost ครับ ก็จะมีการปรับแต่งต่างๆ ให้เลยครับ ว่าปิดนู่นปิดนี่ปรับ จี พี ยู ซี พี ยู ให้เหมาะกับการเล่นเกมครับ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ได้อีกครับ นี่เปิดโหมดเกมได้หมดเลยครับ ปฏิเสธการรับสารมีหมดครับ เป็นพื้นฐานทั่วไปของมือถือสมัยนี้นะครับ ที่จะมีโหมดนี้ครับอ่ะเข้าไปดูตัว อาร์ โอ วี หน่อยสิกว่า ก็เปิดสุดมันได้ทุกอย่างครับ ทั้งภาพทั้ง frame rate แบบ หกสิบ frame rate ครับ ก็เปิดได้ครับ จังหวะบวกหนักๆ ช่วง late game ครับ ไม่เจอการ frame rate หรือกระตุกเลยครับ เล่นได้ลื่นจังหวะ touch จังหวะลาก skill เนี่ย ผมแทบไม่เจออาการ touch หลุดเลยครับสำหรับเกม อาร์ โอ วี ครับ ถือว่าเป็นเกมที่สบายหายห่วงครับ แน่แหละครับ เพราะเกม อาร์ โอ วี เนี่ย สเปคต่ำกว่านี้ก็เล่นได้ครับ อันนี้สเปคแรงรับรองว่าหมดห่วงแน่นอนครับ ต่อมาครับเกมขวัญใจของผมครับ เกม PUBG Mobile ครับ เป็นอีกเกมที่เล่นได้สบายหายห่วงครับ ตัวเกมครับสามารถเปิดกราฟิกได้สูงถึง Ultra เอช ดี เลยทีเดียวครับ ส่วน frame rate ครับ เครื่องตอนนี้ยังเปิดแบบ เก้าสิบ เอฟ พี เอส ไม่ได้ครับ เปิดได้ที่สูงสุดเท่านั้นครับ แต่เปิดแบบสูงสุดเนี่ยไม่ต้องปรับกราฟิกลงไปต่ำๆนะครับ เล่นแบบ เอช ดี อาร์ เอช ดี ก็ยังเปิด frame rate แบบสูงสุดได้อยู่ดีครับ เรื่อง gameplay ครับถือว่าลื่นมากๆครับ เท่าที่ผมเคยเล่นพวก iPhone สิบสอง ครับ ตัวนี้นี่เทียบเท่าเลยทีเดียวครับ ไม่มีอาการหน่วงเลยแม้แต่น้อยครับ การ touch ก็ติดเร็วครับ เล่นได้หลายนิ้วพร้อมกันครับ ใครที่เล่น สาม นิ้ว สี่ นิ้วก็เล่นได้สบายครับ เท่าที่เล่นมาหลายเกมยังไม่เจออาการ touch หลุดหรือ touch เพี้ยนแต่อย่างใดครับ ส่วนเรื่อง gyro ครับก็ค่อนข้างเร็วครับ เร็วกว่า Android รุ่นอื่นๆที่ผมเคย test มาเสียอีกครับ เรียกว่าเร็วไม่แพ้ iPhone เลยทีเดียวครับ ถือว่าเครื่องนี้ครับทำได้ดีมากครับกับเกม PUBG Mobile ครับ จุดขัดใจนิดเดียวครับ คือเปิด เก้า ก้าสิบ เอฟ พี เอส ไม่ได้นี่แหละครับ แต่ไม่แน่ครับ อนาคตอาจจะเปิดได้ครับ เพราะตัว Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ เนี่ยค่อนข้างจะแรงครับ เกมสุดท้ายครับ ผมลอง test กับเกมที่กินสเปคสุดโหดอย่าง Genshin Impact ครับ เรียกว่าเกมนี้ก็ทำอะไร vivo X หกสิบ Pro ตัวนี้ไม่ได้เช่นกันครับ ผมลองเปิดมันสุดทุกอย่างครับ เรียกว่ากินทรัพยากรเครื่องแบบสุดๆครับ frame rate แบบสุดภาพแบบสุดครับ เท่าที่เคยทดสอบเครื่องอื่นมา เครื่องอื่นทำไม่ได้นะครับ เล่นแป๊บเดียวเครื่องจะร้อนและ heat ครับ และก็จะเจออาการกระตุกครับ แต่สำหรับเจ้าเครื่องนี้ครับบอกเลยว่าสบายครับ เล่นได้ค่อนข้างโอเคมากๆเลยครับ มีอาการ lag เล็กน้อยที่มาเป็นช่วงๆครับ แต่นานๆครั้งจะมาสักทีครับ โดยรวมถือว่าเล่นเกม Genshin Impact ได้ลื่นมากๆครับ จังหวะโจมตี จังหวะปล่อย skill monster เยอะๆ ศัตรูเยอะๆ ภาพกราฟิกหนักๆครับ ก็เล่นได้ไหลลื่นครับทำได้ดีอีกเกมครับกับ Genshin Impact ครับ โอเคครับ เมื่อกี้ก็ไป test เล่นเกมมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ test ตั้งแต่ อาร์ โอ วี ยัน Genshin Impact เนาะสรุปเรื่องการเล่นเกมหน่อยครับ บอกเลยว่าเจ้า vivo X หกสิบ Pro ตัวนี้ครับ เล่นเกมได้ดีมากๆเลยครับ เท่าที่ลองใช้มายังไม่เจออาการสะดุด หรืออาการขัดใจจนทำให้หัวร้อนเลยครับ ไอตัว Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ เนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับ ส่วนเรื่องการจับถือครับนี่ครับ ถึงแม้ตัวเครื่องจะเป็นเครื่องที่บางครับ แล้วก็เป็นจอโค้งแบบนี้ครับ แต่บอกเลยว่าไม่ทำให้การจับเล่นเกมของคุณเนี่ยลำบากแน่นอนครับนี่ครับจับได้ดีครับอาการลั่นหรืออะไรพวกนี้ไม่เจอเลยครับเท่าที่เล่นมานะครับเล่นนานๆเนี่ยไม่รู้สึกว่าเมื่อยมือเลยครับส่วนเรื่องแบตเตอรี่ครับตัวนี้ครับที่ให้แบตมาที่คิดว่ามันน้อยแต่จริงๆแล้วตัวนี้ค่อนข้างจะเล่นเกมแล้วก็ประหยัดแบตพอสมควรเลยครับผมลองเทียบกับเกม PUBG ครับเกมที่กินแบตพอสมควรครับตัวนี้ครับผมเปิดสุดทุกอย่างนะเท่าที่เห็นที่ผม test ไปเมื่อกี้เล่นประมาณหนึ่งเกมเนี่ยใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะตัวเนี้ยกินแบตไปแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะรวมๆแล้วผมเชื่อว่าตัวนี้จะเล่นเกมได้นานถึง สามถึงสี่ ชั่วโมงทีเดียวไม่น่าเชื่อว่าแบตแค่นี้กลับกินแบตน้อยมากๆครับส่วนเรื่องความร้อนครับตัวนี้ครับค่อนข้างบางครับก็เลยจะมีความร้อนที่ค่อนข้างจะสัมผัสได้อย่างชัดเจนครับเนี่ยเวลาจับมันก็จะมีความอุ่นๆตรงนี้ครับแล้วก็ตรงมือที่รองตรงนิ้วรองตรงนี้เนี่ยพวกใช้มือที่เราจับตรงนี้เนี่ยก็จะรู้สึกว่าร้อนครับด้วยความที่มันเป็นเครื่องที่บางก็จะระบายความร้อนออกมาได้เร็วก็เลยทำให้รู้สึกว่าร้อนมือเล็กน้อยครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าเอ้ยร้อนจนจับไม่ได้รู้สึกไม่ได้เหมือนพวกตระกูลเสี่ยวมี่พวกนั้นน่ะพวกนั้นน่ะร้อนจริงครับส่วนเจ้าตัวนี้ครับหูฟังที่เขาแถมมาให้เราเนี่ยครับบอกเลยว่าใช้งานได้ดีพอสมควรนะเล่นเกมดูหนังฟังเพลงค่อนข้างจะโอเคเลยครับเมื่อกี้ผมก็ไปใส่เล่นเกม PUBG มาก็แยกเสียงซ้ายขวาแล้วก็เสียงเท้าได้โอเคเลยทีเดียวครับจุดขัดใจเดียวของเจ้า vivo ตัวนี้ที่ผมเล่นแล้วผมรู้สึกครับคือตัวนี้ครับนี่ตัวลำโพงครับลำโพงแบบเดี่ยวเนี่ยมันไม่ค่อย surround เท่าไหร่ครับเล่นเกมดูหนังฟังเพลงอ่ะแบบรู้สึกแบบมันไม่ค่อยฟินเท่าไหร่ครับสรุปเลยแล้วกันครับเจ้า vivo X หกสิบ Pro ตัวนี้ครับถือว่าตอบโจทย์เรื่องการเล่นเกมแบบฝุดๆครับเครื่องแรง ของที่แถมมาก็ครบครบครับ เรียกว่าไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมอะไรเพิ่มอีกแล้วครับ ย้ำราคาอีกทีครับ เจ้า vivo X หกสิบ Pro ห้า จี ตัวนี้ครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ มี สอง สีให้เลือกนะจ๊ะ ใครสนใจก็ไปซื้อได้เลยครับ ที่ร้านขายมือถือชั้นนำทั่วไปครับ สุดท้ายนี้ครับ The Unbox ก็จะประมาณนี้ครับ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอยากรู้เกี่ยวกับเจ้านี่ครับ ก็คอมเมนต์ถามเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเรือเล็กโปรดักชั่นของเราด้วยนะครับ พวกผมจะได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ครับ The Unbox กับผมจอห์นว้าต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ